หน้าบูด อันขอเว้าจักหน่อยแหน่ โอ๊ย เครียดผู้บ่าว ห่าขวมึง เฮาก็ฟ้าวขับรถมาหา อันมาแล้วก็มาท่าปล่อยให้ท่าอยู่ผู้เดียว ห่ามึงก็นัดกันว่ามื้อนี้อันวันหยุดวันอาสาสิไปเบิ่งหนังกันเนาะ อัน Mission Impossible น่ะ พอมาถึงห้องแล้วก็เอ้า มันยังอยู่กับหมู่อยู่ อ้าว กูก็ฟ้าวมาเฮ็ดหยัง กูก็ฟ้าวเหยียบรถมาอัน อันสิผ่าไฟแดงก็เกือบสิชนเขาเนาะ เป็นตาซังแท้เนาะ มาแล้วก็มาปล่อยให้อยู่ผู้เดียว ห่าขวมึง มึงสิอยู่กับหมู่มึงก็บอกมาตรงตรงโลด อันเฮาก็อยู่กับหมู่คือกันเนาะ เฮาก็เออย้านมันอันท่าย้านสิเครียดใส่เฮาก็ฟ้าวขับรถมา พอมาแล้วก็มาปล่อยให้อยู่ผู้เดียว ห่ามึงสิแตก เครียดหลายเดะ หงุดหงิดก็หงุดหงิดเดะบัดทีนี้ สิออกไปไสก็บ่ได้ ไปหาเหล้ากินก็บ่ได้ ปิดหมด อันรัฐบาลบ่ให้ขายเหล้าตั่วมื้อนี้ โอ๊ย เป็นตาซัง ห่าขวมึง จำไว้เด้อ มึงอย่าสิคิดเด้อว่ากูสิหาผู้บ่าวใหม่บ่ได้ ปล่อยให้กูท่าโดนหลาย จำไว้เด้อ มื้ออื่นกูสิควงโดมปกรณ์ลำโชว์หน้ามึงเลย เฮ้ย หุนหวย